สวัสดีครับ ผมเปียวนะครับ กวีวัฒน์อักษรพิมพ์นะครับ เป็น test rider ของหนังสือ SuperBike ครับ วันนี้เรามา test ตัว Benelli สามศูนย์สอง อาร์ นะครับ เป็นรถที่ ควบคุมง่ายนะครับ นิ่มนวล แล้วก็ อุปกรณ์ที่ให้มาค่อนข้างเยอะนะครับ เต็มในส่วนของตัว สามร้อย เนี่ย ผมว่าน่าจะมีตัวเดียวมั้งที่เป็นดิสเบรกคู่นะครับ ซึ่งอถอดแบบมาจากรถบิ๊ก Bike เลย ฉะนั้นเรื่องอัตราการเบรกระยะเบรก การหยุดนะครับ มั่นใจได้แน่นอนนะครับ ในส่วนของเบรกหลังก็ทำงานได้ค่อนข้างจะ ดีมากนะครับ แต่ว่าก็นิดนึงก็คือ มัน ล็อกเร็วไปหน่อย อ่าไม่มี เอ บี เอส เนื่องจากรถไม่มี เอ บี เอส โช้คอัพในส่วนของโช้คอัพหน้านะครับ เป็นแกน สี่สิบเอ็ด มิลค่อนข้างจะใหญ่ที่สุดแล้วแหละสำหรับในรถ สามร้อย ก็ใช้สำหรับตัว หกร้อยห้าสิบ ด้วยนะครับ หกร้อยห้าสิบ สี่ร้อย ก็คือใช้แกนโช้คขนาดตัวนี้เลย แล้วก็มาเป็น upside down ด้วย โช้คหลังเป็น monoshock ค่อนข้างจะนิ่ม แต่ข้อดีของเขาก็คือสามารถขับขี่ได้อย่างสบายนะครับ ใช้งานบนท้องถนนถือว่านุ่มนวลมากแล้วก็สบายมากครับ แต่ถ้า จะใช้ในส่วนของมอเตอร์ Sport อาจจะต้องมีการปรับเซตนิดหน่อย เครื่องยนต์อันดับแรกในส่วนของ Benelli นะครับ จะเป็นเสียง เสียงที่ไม่เหมือนรถตัว สามร้อย ไหนๆเลยนะครับ เสียงจะเพราะมาก แล้วก็เครื่องยนต์จะค่อนข้างนิ่มนวลควบคุมง่าย ผมว่าน่าจะเหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองนะครับ ขี่สบายมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ถ้าจะขี่สนาม ก็ถือได้ว่าทำได้ดีนะครับ โหมดของการควบคุมนะครับต่างๆ ก็ค่อนข้างทำได้ง่าย เพราะว่าอยู่ใกล้มือทุกตัว แล้วก็ดีไซน์ค่อนข้างลงตัวโค้งมนนะครับ ไม่ เอื้อมมือไปแล้วมีการสะดุดไม่มีนะครับ ก็ใช้งานได้ค่อนข้างคล่องแคล่ว สำหรับรูปโฉมนะครับในส่วนของ Benelli ตัว สามศูนย์สอง อาร์ นะครับ ผมให้ดีไซน์นะครับ แปดเต็มสิบ ครับ เพราะว่าในส่วนของรถตัวนี้มันเป็นตัวนำเข้า แล้วสิ่งที่ให้มาไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์หน้าตาไฟเลี้ยวอุปกรณ์ทุกอย่าง ผมว่า Benelli ค่อนข้างจะพิถีพิถันพอสมควร นะครับ แล้วก็อาจจะแตกต่างกับค่ายอื่นในในหลาย ๆ อย่างกับ แนวที่ ที่นโยบายของแต่ละค่าย เพราะว่าอย่างบางค่ายก็จะเป็นดิสเบรกเดียว อุปกรณ์ก็จะให้มาไม่เต็ม แต่ Benelli ค่อนข้างเต็ม นะครับ แต่ขาดอย่างเดียวก็คือ เอ บี เอส ยังไม่มี ในส่วนของ performance ทั้งหมดนะครับ ผมให้ แปด เต็ม สิบ ถือว่าถือว่าเป็นรถที่ standard ที่อาจจะต้องไปปรุงแต่งอีกนิดหน่อย ก็เลยเผื่อไว้ อีก สอง นะครับ สำหรับบางคนที่ที่ต้องการจะไปทำเพิ่มนะครับ สำหรับราคานะครับสำหรับความคุ้มค่าในส่วนของ Benelli นะครับตัว สามศูนย์สอง อาร์ นะครับ ถ้าเทียบในความคุ้มค่าหลายหลายคนที่ยังไม่เคยสัมผัส อาจจะมองดูว่าราคาสูงไปหน่อยกับราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน นะครับ แต่ว่าถ้ามาดูของที่ให้มา ผมว่าก็ค่อนข้าง คุ้มนะครับ ในส่วนที่ให้มาไม่ว่าจะเป็นดิสเบรกคู่ โช้คที่ใหญ่ขึ้นดีไซน์ เครื่องยนต์ที่ให้มาสำหรับการขับขี่ที่นุ่มนวลแล้วก็ขี่ง่ายนะครับ ค่อนข้างคุ้มนะครับ ผมว่า สำหรับ Benelli สามศูนย์สอง อาร์ นะครับ ผมว่า เหมาะสำหรับ ผู้ที่ไม่มีทักษะเลยก็สามารถขี่ได้ ขับรถมีคลัตช์เป็น ก็สามารถขับได้ เพราะว่าดีไซน์ของตัวรถเนี่ย เป็นตัว R ก็จริง แต่ดีไซน์รถให้ขี่ง่ายคล่องตัวไม่ว่าจะเป็นช่วงรถต่างๆ ในการควบคุมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านั่งนะครับ การ control ต่างๆ ค่อนข้างง่ายครับ สำหรับข้อดีของรถคันนี้นะครับ ที่ที่ผมเองที่ได้ลองขับ แล้วก็ค่อนข้างจะประทับใจนะครับ ในส่วนของการขับขี่ที่ สบายนะครับ ขี่ง่ายง่ายจริง ๆ แล้วก็นุ่มนวลไม่มีอัตราเร่งที่กระโชกโฮกฮากแต่เวลาในส่วนของ อรถที่ออกไปแล้ว เริ่มมีความเร็ว กำลังเขาก็จะมา ฉะนั้นมันเหมาะสำหรับมือใหม่มากนะครับ แต่ข้อสังเกตอีกนิดนึงสำหรับคนที่ที่ชอบความเร็วนะครับ อาจจะต้อง set up เรื่องช่วงล่างนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้สามารถขับขี่ในสนามหรือในความเร็วสูงๆได้มากกว่านี้นะครับ บททดสอบฉบับเต็มนะครับ สามารถติดตามได้ใน SuperBike Magazine ฉบับที่ หกสิบ นะครับ